Hello everyone. Welcome to Learning Tree. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ากลุ่ม Learning Tree นะคะ กลุ่มการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของพิมพ์นั่นเองนะคะช่วงเดือนนี้ใครๆก็ทราบกันดีใช่ไหมคะว่า เป็นช่วงของเดือนแห่งความรักนั่นเองนะคะ พิมพ์นะคะ ก็มีประโยคทั้งหมด 10 ประโยคเลยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งนอกจากเราจะใช้คำว่า I love you แล้วนะคะ หรือฉันรักคุณแล้วเนี่ย เรายังมีอีก 10 ประโยคนะคะ ที่เราสามารถพูดให้กับคนที่เรารัก หรือแฟนของเรานะคะ หรือคู่ครองของเราได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า 10 ประโยคเหล่านี้คืออะไรค่ะ เรามาดูประโยคแรกกันเลยนะคะ ประโยคแรกที่จะบอกรักนะคะ กับคนที่เรารักเนี่ย เราสามารถพูดได้ว่า I can't live without you. I can't live without you นะคะ ก็แปลว่าฉันหรือผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองพูดเร็วๆนะคะ ก็คือ I can't live without you. I can't live without you นั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคที่สองกันต่อเลยนะคะ ประโยคที่สองเนี่ยก็คล้ายๆนะคะ ความหมายคล้ายๆกับ I love you นะคะ ซึ่งแปลว่าฉันรักคุณนั่นเอง ซึ่งเราสามารถพูดได้ว่า I adore you นะคะ I adore you นะคะ ซึ่งแปลว่าฉันหรือผมรัก หรือเทิดทูนคุณนั่นเองนะคะเราพูดเร็วๆอีกรอบหนึ่งนะคะ I adore you. I adore you นะคะ เรามาดูประโยคที่ 3 กันต่อเลยนะคะ ก็คือ you're นะคะ นี่คือตัวย่อของ you are นั่นเองนะคะ เราก็ออกเสียงเป็น you're นะคะ แต่เราต้องออกเสียงเร็วๆนะคะ you're you're นั่นเอง ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าพิมพ์ออกเสียงเออนิดเดียวนะคะ you're นะคะ you're แล้วก็คำต่อมาก็คือ the นะคะ ซึ่งถ้ามี th เมื่อไรนะคะ ให้เอาลิ้นออกมาระหว่างที่เราออกเสียงด้วยนะคะ แล้วก็ the ตัวนี้นะคะ เป็นลักษณะเสียงกล้องก้องนะคะ ซึ่งเราต้องออกเสียงจากลำคอเป็น the นะคะ the นั่นเอง You're the best นั่นเองนะคะ You're the best นะคะ เราก็พูดเร็วๆนะคะ You're the best You're the best นั่นเองนะคะ ก็แปลว่าคุณนะคะ ก็คือคนที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคที่ 4 กันต่อเลยค่ะคำนี้นะคะ your ก็คือตัวย่อของ you are ใช่ไหมคะ แล้วก็ออกเสียงเป็น your นะคะ แล้วก็ต่อด้วย my แล้วก็เป็น everything นะคะ every นะคะ everything everything นั่นเองนะคะ อย่าลืมนำลิ้นออกมานะคะ ระหว่างที่เราออกเสียง thing ด้วยนะคะ You're my everything ก็แปลว่าคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉันนั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคที่ 5 กันต่อเลยนะคะ ประโยคที่ 5 เราพูดได้ว่า You're the one for me นะคะ อย่าลืมว่า the เนี่ย เราต้องแลบลิ้นออกมาระหว่างที่เราเปล่งเสียงออกมาถูกไหมคะ แล้วก็ต้องออกจากคอนะคะ เป็น the นะคะ You're the one for me You're the one for me นั่นเองนะคะ ซึ่งแปลว่าคุณคือที่หนึ่งของฉันค่ะ เรามาดูประโยคที่ 6 กันต่อเลยค่ะคำนี้นะคะเราไม่ได้ออกเสียง you you ห้วนๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ต้องเป็น you นะคะ you แล้วก็คำที่สองก็คือ fill นะคะ ซึ่งมีตัว l ด้วยนะคะ ก็ต้องกระดกลิ้นถูกไหมคะ fill นะคะ fill my heart You fill my heart ก็แปลว่าคุณเนี่ยมาเติมเต็มหัวใจของฉันหรือของผมนั่นเองค่ะ เรามาดูประโยคที่ 7 กันต่อเลยนะคะ ประโยคที่ 7 บอกว่า I need you by my side I need you by my side ก็แปลว่าฉันต้องการให้คุณอยู่เคียงข้างฉัน เรามาดูประโยคที่ 8 กันต่อเลยนะคะ ประโยคที่ 8 บอกว่า I'm นะคะ I'm เนี่ยคือตัวย่อของ I am นั่นเองนะคะ ซึ่งเขียนตัวย่อแบบนี้แล้วก็ออกเสียงเป็น I'm นะคะ ซึ่งเหม่อออกนิดเดียวนะคะ I'm fond of you I'm fond of you นะคะ ก็แปลว่า ฉันรักหรือชอบคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคที่ 9 กันต่อเลยค่ะ ประโยคที่ 9 เนี่ยนะคะบอกว่า you stole my heart you stole my heart นะคะ ซึ่งก็แปลว่าคุณเนี่ยได้ขโมยหัวใจของฉันแล้วนะคะ ซึ่ง stole เนี่ยนะคะเป็นกริยาช่องที่ 2 ของคำว่า steal นั่นเอง ซึ่งประโยคนี้เป็นลักษณะอดีตนะคะ ซึ่งคุณเนี่ยได้ขโมยหัวใจไปแล้ว ก็เลยเป็นอดีตนะคะ ก็เลยใช้คำว่า stole ก็เลยออกเสียงประโยคนี้ว่าเป็น you stole my heart นะคะ แปลว่าคุณเนี่ยได้ขโมยหัวใจของฉันไปแล้วนะ เรามาดูประโยคสุดท้ายกันนะคะ ก็คือประโยคที่ 10 นั่นเองนะคะ ประโยคที่ 10 บอกว่า you're นะคะ you're หรือตัวอันนี้คือตัวย่อนะคะ you're แต่ว่าถ้าตัวเต็มก็คือ you are นั่นเองนะคะ ลักษณะนี้คือการเขียนตัวย่อของ you are แล้วก็ออกเป็น you're นะคะ ซึ่งพิมพ์ออกเสียงเออนิดนึงนะคะ you're นะคะ ลากยาวไปแบบนี้นะคะ you're my angel you're my angel นะคะ ก็แปลว่าคุณคือนางฟ้าของผมนั่นเองนะคะ
Thank you very much for watching my video. ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ในเรื่องของวาเลนไทน์ในเรื่องของการบอกรักลักษณะแตกต่างกันไป 10 ประโยคเลยทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยสามารถนำความรู้ตรงนี้นะคะไปใช้หรือนำไปพูดกับคนที่เรารักได้นะคะ อย่างชัดเจนถูกต้องแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแห่งเดือนของความรักนะคะ พิมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขกันทั่วหน้ากันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมเว็บเพจของพิมพ์ได้เลยค่ะ Learning UK นะคะ แล้วก็พิมพ์ก็มีเว็บไซต์นะคะ ท่านสามารถเข้าไป เพิ่มเติมความรู้ไปเรียนคอร์สออนไลน์กับพิมพ์ได้เลยนะคะ ก็คือ learningtreeuk.com นั่นเอง แล้วก็ใครชอบการสอนของพิมพ์เนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็พิมพ์ก็จะทยอยลงวิดีโอนะคะ ซึ่งคนจะไม่พลาดการชมเลยค่ะ วันนี้ก็พิมพ์ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ See you again next time. Goodbye.